Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening. Conditions absolutely beautiful. Perfect for the beautiful game. Temperatures are kind as well.
สวัสดีครับท่านผู้ชม
No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation.
ขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การจำลอง การแข่งขัน ฟุตบอล FA ครับ คู่ระหว่างไบร ตันเปิด
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
บ้านรับการมา เยือนของทางด้านสิงห์บลู เชลซีนะครับ ก่อนที่จะ ไปรับชมคลิปการรบกวนเพื่อนทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ
It surely must be. One glance and you know where we are.
ผม
It is one of the most recognisable arenas for the beautiful game in the world.
สำหรับ การแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันในวันอาทิตย์ ที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 เวลาตี 3ตามเวลาประเทศไทยครับ
Boy, does it add to the occasion.
หรือว่าคืนวันเสาร์นั่นเองครับ ในส่วนของสถิติการเจอกันของทั้ง2ทีมครับ5นัดหลังเนี่ยเป็นทางด้านเชลซีครับ เอาชนะไปได้ทั้ง5เกมเลยครับ โดยนัดล่าสุดที่เจอกันครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นทางด้านเชลซีครับเปิดบ้าน ถล่มเอาชนะไปได้4-2 ก็มาดูกันว่านัดนี้ผลจะออกมาเป็นเช่นไรครับรบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์ทายผล
Plenty looking forward to seeing this, a capacity crowd here.
การ แข่งขันกันเข้ามาได้ครับคอม เมนต์ร่วมสนุกเข้ามาพูดคุยกันครับ
Well, under normal circumstances, this is a massive matchup, and I'm not totally in agreement with the view that friendlies tend to take the edge away.
นะครับ ผู้ตัดสิน เป่าเคลียร์ลูกเริ่มเล่นครับจะเป็นทางด้าน
Experience, opposition dominate
เจ้าบ้านครับไบรตันชุดสีน้ำเงินขาวจะบุกจากซ้ายไปขวาก่อน
We like to see excitement and being entertained.
ผูกมาตรงนี้ นิโคลัสแจ็กสัน ตัดบอลได้ออกซ้ายมา
If it does go down a serious route, there'll still be lots to enjoy.
เอน โซ เล่นกันได้โคพาเมอร์ครับ
The action has already started.
มอยเซสไกเซ โด ไกเซโดหยอดมาตรงนี้มาดูอิเก้เอาบอลลงได้สวยแล้วโอ้โหจะแหวกตรงนี้บอลมันหลุดออกหลังไปเป็นลูกตั้งเตะจากปากประตู
The versatile Danny Welbeck. His preference, I'm sure, would be to play through the middle to score as many as possible,
แรม ตี้ให้มา
and he'll be judged on that ultimately.
มิโตมะ
But he makes his pace count in wider areas too, and I think that's where he can be
ฝาก มาที่ <laughs> โอเลลี่ตรงนี้
most effective.
บอลหลุดออกข้างไปเป็นบอลทุ่มครับของไบรตัน
City Viking too. All about how they get the best out of him.
มิโตมะ
Keeps everyone guessing.
มีริ เจมประคองอยู่แล้วหยอดมาตรงนี้
Intervention was very necessary.
ไกเซโดตัดได้ บอลอยู่ที่มาดูอิเก้ครับวนคืนกลับมา
Adebayo.
โควิล
Hoists it forward.
หยอดขึ้นหน้ามา จะให้นิโคลัสแจ็กสันตรงนี้
Well positioned to make that interception.
เก็บเล่นไม่ได้เหมือนกัน
Dunk.
ดังฝากมาเสร็จทางด้านนิโคลัสแจ็กสัน มาดูอิเก้ ดึงแล้ววนคืนกลับมาริเจม
James.
ให้มามอยเซสไกเซโดครับริเจม มาดูอิเก้เชื่อมให้มอยเซสไกเซโด
Palmer.
พาวเมอร์ ฝากมาไกเซโดจอร์แดนซันโช
Real chance!
แล้วแจ็คสันซัดตรงนี้โอ้โห1-0เลยครับเชลซีขึ้นนำไวเลยครับ
Chelsea!
11 นาทีเท่านั้นครับ โอ้โห จากนิโคลัสแจ็คสันครับ
I can give the keeper a little sympathy here because I think he might have been slightly unsighted. However, credit where it's due, it's still a fine finish from a tight spot.
นี่ครับโคพาเมอร์แตะแล้วฝากมา ให้ซานโชเล่นเร็วมานิโคลัสแจ็คสันปั่นด้วยซ้ายตรงนี้ครับ ผู้เล่นบอลจังหวะเดียวครับค่อนข้างดีครับทางด้านเชลซีแล้วมาจบที่นิโคลัสแจ็กสันครับ1-0ครับเชลซีขึ้นนำไว
Well, that has certainly made things interesting.
วันฮิเชคครับ ไหลออกซ้ายมาลุยส์ดัง
O'Reilly.
บาเรบ้า
Chelsea hit the front early, a foothold in the game.
ไปเร็วไม่ได้
Always when you score early, it gives you such a lift and it casts doubt in the minds of your opponents at the same time.
เชื่อมเป็นได้มิโตมะ ฝากประตู กลาง บาเร บ้า
And that pretty much sums up the difference in what we've seen.
ไม่ ผ่านโคพาเมอร์
One team assured, the other a little unsure.
สุดท้าย โคพาเมอร์ตัดบอลได้ไหลออก ซ้ายมาจอร์แดนซันโช โคพาเมอร์ไหลมานิโคลัสแจ็กสันพาวเมอร์โจช่องอีกแล้วโอ้โหไม่ตรงกรอบ
Palmer.
โอกาสหนีอย่างเป็น 2-0ครับ
Oh, such a good effort, and maybe the target really should have been hit.
เกือบได้ครับเชลซี
Lamptey. Brighton seem happy to let their strikers roam out wide.
มิโต มะ
I wouldn't want that.
ฝากมาตรงกลางแรมตี้
Well, my worry is that their main threat is being shifted out of contention.
บาเรบ้า แล้วเชลซีตัดบอลได้อีกแล้วซานโชไหลมาเอนโซเชื่อกันได้โคพาเมอร์แล้วแทงต่อทันทีมาดูอีเก้ข้างในมีมาดูอีเก้ต้องดึงย้อนกลับมาก่อนครับ มาดูอีเก้ พาแหวกเข้าในมาแล้วดึงแล้วต้องย้อนกลับมาตั้งที่ริชเจม
James.
ฝากมาไกเซโด
Caicedo.
เอนโซเฟอร์นันเดส วนคืนกลับมา บอยเซตไกเซโ
He's making good use of his strength there,
ด หาช่อง แล้ววนคืนกลับมา
just refuses to be out-muscled.
เอนโซ โคพาเมอร์ ฝากมาที่นิโคลัสแจ็กสันซัดตรงนี้ไม่ผ่านบล็อกเลยครับแล้วลึกมาถึง แวร์บุเคนเลยครับ
It's another chance goes to waste. This is proving to be a very good spell. The intensity is great, but they've got to make it count.
บาเรบ้าฝากมาตรงกลางมิโตมะ <laughs> ลิเจนตัดบอลได้
A real chance to break.
มาดุยเก้ จะให้ตรงกลางไม่ผ่านโคพาเมอร์
Colwill.
บอลออกซ้ายมามาร์คูคูเรยา
Sancho. Hardly anything between the sides,
มาคูคูเรยาเชื่อมกับทางด้านจอร์แดนซันโชออกซ้ายมาคูคูเรยา
and it's 1-0. Nicely controlled.
ดึงแล้ว
Time to deliver.
วนคืนกลับมาครับเอนโซเฟอร์นันเดส คูคูเรยา โยดเข้าใน <laughs> ลูอิสดังตัดได้
Cucurella moves it across.
บอลยังมาเข้าทางขาวเม อร์จะยิงไม่ผ่านบล็อก
And the ball's come out.
บอยเซไกเซโดเล่นกับมาดูอิเก้
Caicedo.
ไกเซโดฝากมาแจ็คสันเจอช่องแล้วซัดตรงนี้2-0เลยครับโอ้
Jackson tries a shot!
โหคมจริงๆครับแจ็คสันวันนี้ได้ลุ้นแฮตทริกครับนิโคลัสแจ็ค
It's in!
สัน
And this is getting better and Better.
บอลแพ้ทางกันจริงๆครับทางด้าน เชลซีกับทาง ด้านไบรตันครับ
What a great finish, but how about the touch?
โอ้ 5 นัดหลังนี่
It just allowed him to put the ball exactly where he wanted it,
ไบร ตันครับ ไม่ สามารถชนะเชลซีได้เลยครับ
and the rest became a formality.
โดน เชลซีเก็บชัยชนะรวดครับ บอลจากตรงกลางนะพาวเมอร์เล่นมาตรงนี้เล่นชิ่ง 1-2 กันแล้วจ่ายไวมาที่นิโคลัสแจ็กสันว่างๆแล้วซัดด้วยขวาบอล ถากเสาเข้าไป นี่ครับยิงคมจริงๆครับวันนี้
Chelsea get themselves a two-goal cushion.
ลุยดัง
That second goal has such a polarizing effect on prospective moods.
เล่นกันด้าน โอเลลี่
I mean, one team are under more pressure now to get the next goal, and the other
ออกซ้ายมามิ โตมะ พา กระชากมา
will fancy their chances of turning two into three.
ตรงนี้ <laughs> จะหนีทางด้านริเจม
This is it in.
แลม ตี้วนขึ้นกันมามิโตมะ
That is good defending. It's been repelled. Can he deliver? Mitoma opts to play it back.
พาวเมอร์โอ้โหแล้วตัดได้ดีสุดท้ายยังได้อยู่มิโตมะออกขวามา มินเท
Get the ball on his opposite number.
เสร็จ ทางด้านเอนโซเฟอร์นันเดสไหลออกซ้ายมา จอร์แดนซันโช ฝากมานิโคลัสแจ็กสัน มาร์คูคูเรีย ให้มา นิโคลัสแจ็กสันวนขึ้นกันมา คูคูเรีย
Gets the chance to cross.
หยอดเข้าใน <laughs> มาดิวเก้ขึ้นตรงนี้ไม่ถึงนะครับ
Timely intervention. Mitoma.
มิโตมะ ไหลออกซ้ายมา โอเรรี่ แล้วสุดท้ายไกเซโดตัดได้
Well, they can break here.
เอนโซเฟอร์นันเดส ไหลออกซ้ายมา
Cucurella.
กูคูเรีย
Palmer.
เล่นกันทางด้านโคพาเมอร์ครับจอร์แดนซันโช
Sancho. Fernandez.
เอนโซเฟอร์นันเดส <laughs> แล้วหนีได้ตรงนี้เอนโซฝากมามาดูอิเก้ตอกส้นมานิโคลัสแจ็กสัน
Pocket. Shoot!
แล้วซัดตรงนี้ <laughs> ยัง ชกทิ้งออกมาได้
Clearance.
มาดูบิโตมะ แล้วสุดท้ายครับผู้
Really good save.
ตัดสินเป่าหมดเวลาการ
The last action of the first half.
แข่งขันครึ่งเวลาแรกตรงนี้ครับ
First half thoughts?
เป็นการเชลซีครับบุกมานำไบรตันไปก่อน 2-0ถ้า
It's looking pretty straightforward. They've got themselves into a very good position, so why give up from here when they can repeat their first half success with
เพื่อนชื่นชอบยังไงก็ฝาก กดไลค์กดติดตาม ให้ผมด้วยครับ รับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังได้เลยครับ
another short space?
Chelsea in control at half-time, 2-0. And the second half gets underway. No changes at half-time that we're aware of.
นะครับ ผู้ตัดสินเป่าเขี่ยลูกเริ่มเล่นครึ่งหลังแล้วครับจะเป็นทางด้านเชลซีครับชุดสีดำจะบุกจากซ้ายไปขวาบ้าง
Fernandez. Fernandez goes looking.
แจ็คสัน <laughs> บอลย้อนกลับมาตั้งกันใหม่เวบุคเคน
Keeper's got good distance on that.
โยนขึ้นมา
Done very well to intervene.
แดนนี่เวล เบกเก็บเล่นไม่ได้ เวลเบกก็หายไปจากเกมเหมือนกันแหละครับบอลไม่ค่อยถึงแดนหน้าครับวันนี้ทางด้านไบรตัน
Colwill
โควิล
tries to get it forward quickly.
หยอด ไปข้างหน้ามงเคียวมาได้ เวลแมน ไหลออกขวามา มินเท เชียร์เป็นทางด้านเวล แมน
Joel Veltman.
ฝากมาตรงกลางเลยครับโอเลลี่
O'Reilly.
เล่นกันครับบาเลบ้าครับบาเลบ้า กระชากมาแล้ว
Gets wrestled off the ball.
สุดท้าย
Jackson could complete a hat-trick here, Jim.
ยังได้อยู่ครับ
What do you reckon?
จอร์แดนซันโช
Well, I think he's got every chance, and he's got plenty of time too to get his third.
ซันโช ดีด มาตรงนี้
And the way he's gone about this match, he looks very much like
มินเท ตัดมา บาเลบ้าหัวขึ้นหน้า มาเลยครับ
he could even end up getting more.
เดนนี่เวลเบก
He's full of hunger and running.
เอนโซ ฟาร์นันเดสวนคืนกลับมา
Fernandez. Someone looks like he's in need of protection here.
Yeah, and having notched a goal already, Peter, he's not going to be allowed to run off the shoulder as much as he'll want.
บอลอยู่ที่ริเจมส์ครับข้างหน้าขอ บอลแล้ว มาดู เย่ ให้มานิโคลัสแจ็กสันซัดตรงนี้โอ้โห ยังโชว์ super save เลยครับ
Great save, real class.
Jackson simply didn't do anything wrong. He was thwarted by brilliance.
นี่ครับบอลฝากมาให้ตรงนี้แล้วเล่นชิ่งกันซัดไก่โอ้โหไวบูเคนครับ
So now we're going to get those changes we have been expecting.
มาดูลูกเตะมุมของทางด้านเชลซี เอนโซหยอดมาแล้วมีมาดูอิเก้ขึ้น <laughs> ไบรตันยังเคี่ยวมาได้ บอลยังไม่ไปไหนคูคูริยา
Just brushed off the ball there.
ให้มาโคพาเมอร์ ย้อนคืนมามาคูคูริยา
Cucurella.
ฝากมาที่โคพาเมอร์ครับจอร์แดนซันโช
Sancho. Oh, great ball!
พาเมอร์
He's had a shot!
ซัดไกลตรงนี้อย่างตรงตัวแวบูเกน
Another save.
บอลออกซ้ายไปที่แรมตี้
Lamptey.
แรมตี้ ไม่ผ่านตรงนี้
Great strength, too strong for his opponent.
มาดูอิเก้ครับ
Now the breakaway.
ตัดบอลแล้วฝากมาตรงกลาง นิโคลัสแจ็กสัน
Jackson with 2 goals under his belt.
ไหลออกขวามา มาดู อิเก้
Great run this, he's covered quite a distance.
แล้ว ลูอิส ดังตัดบอลได้
Ball's loose, who's getting there?
ตรงนี้ <laughs> แล้วบอลไม่ออกด้วยครับ
Dunk, very firm in standing his ground there.
ดัง ให้กับ
It is a tough full contact contest.
ที่มิโตมะ โอเรดี้ บาเรบ้าครับ เมนเทแล้วซัดไก่โอ้โหบอลเหินข้ามคานออกไปครับ
Try.
Good effort, very good effort. He would have at least wanted to make the keeper work, though.
Both sides then taking this chance to turn to their benches. Dunk.
ลุยส์ดัง
O'Reilly.
ย้อนขึ้นกันมา
Forward it goes.
พาวเมอร์
Palmer, what a good steal, well played.
สุดท้าย บอลลึกมาถึงริเจม
Caicedo.
ไหลออกซ้ายมา
Colwell.
โควิลครับฝากมาจอร์แดนซันโชแล้วแทงต่อทันทีคูคูเรีย
Pereira.
พากระชากแล้วตัดในให้จอร์แดนซัน โชฝากมานิโคลัสแจ็คสันเล่นกับทางด้านมูดิกปั่นตรงนี้โอ้โหไปกันใหญ่แล้วครับ
Chance to shoot. There!
3-0ครับเชลซีหนีห่างไปอีกแล้วครับ
And they are pulling clear here.
เราน่าจะปิดเกมนี้เลยหรือเปล่าครับ
Oh, what a cracking goal, but
บอลจากทางด้านกราบ
a cracking touch as well.
ซ้ายครับมากูคูริยา
That's what made it for me.
ให้มาข้างในซัน
That's brilliant play all round.
โช แล้ว มูดิกได้บรรจงปั่นตรงนี้ครับ
When the manager called on him, he was only too happy to repay that faith.
That's how you make an impact as a sub.
บอลมา ตามช่องเรื่อยๆครับวันนี้เล่นดีมากครับ
You're emotionally tired, you can impose a freshness and energy best effect.
ทางด้านนิโคลัสแจ็ค สันครับ ยิง 2 จ่าย 1ครับ
What an introduction.
ถ้าวันนี้คว้าชัยก็น่าจะได้ man of the match แล้วครับทางด้าน นิโคลัสแจ็คสันครับ
Three without reply. This is becoming a stroll. He's not played the ball, that's a foul.
ริสดัง สาดยาวขึ้นหน้ามา โมเสสไกเซโดโอ้โหแล้วเจอเบโดตัดได้ บาเลบ้าโดน หลังอยู่ตรงนี้ยังหนีมาได้
Now surely!
เจอเบโดแล้วซัดมา
And shooting chance!
<laughs> ยังโชว์ super save ครับ
Ball's loose, and he's after it.
โควิลเคลียร์ขึ้นมาก่อน
Get that clear.
วิลแมน เล่นกันได้จอเบโดให้มาลูเซอร์
And it's played forward.
แล้วสุดท้ายลิเจมเคลียร์ออกมาได้
Out to the left it goes.
จอร์แดนซันโช วนคืนกลับมา มาร์คูคูเรยา เล่นกันด้านจอร์แดนซันโชครับฝากมาตรงกลางนิโคลัสแจ็ค
Sancho.
สัน
Questions were asked.
แล้วลูอิสดังตัดได้
He's given the answers.
เวลแมน ให้มาตรงกลาง
João Pedro.
จัวเบโด โอเดล่า เล่นกันได้จัวเบโด
Chelsea
โอเลลี่ครับ
almost home and dry now.
แข่งมาลูสเตอร์ เจ้าเปโดซัดก็ยังไม่ผ่าน
That is a
เวอร์เจเซน
save. He had to be at his best.
ครับ
Well, the control on receipt was far better than the control on dispatch.
Adebayo. Just 5 minutes remaining now. Fernandez tries to get it forward quickly.
มาร์คคูคูเรยา แล้ว
He's got options in the box if he gets his head up.
ยัง เปิดไม่ได้เหมือนกัน
Played into the middle. Stitch defending, but that'll do. Chelsea have it back and they can go again.
คูเรยา เล่นกันด้านจอร์แดนซันโช
Sancho.
แจ็คสันแล้วพลิกซัดตรงนี้
Jackson!
<laughs> จะรุนแฮตทริกครับตัวก็ยังไม่ได้ครับเวบุคเคนรับเข้ามือสบาย
O'Reilly.
โอเลลี่ ให้มาที่จัวเปโด
João Pedro.
ลูเซอร์เล่นกันได้จัวเปโด สุดท้ายไกเซโดตัดได้
Palmer.
คูพาวเมอร์จะ เปลี่ยนแกนตรงนี้ไม่
And that will be the final act.
ผ่าน มาร์คกูเรย่าแล้วผู้ตัดสินเป่า
Chelsea have won big and in style.
นกหวีดหมดเวลาการแข่งขันตรงนี้เลยครับ
Everything went for them,
เป็นทางด้านเชลซีครับทำได้ครับ
and their opponents left chasing shadows.
บุกมาเอาชนะไบรตันไปได้ 3-0
Scintillating performance. So, Jim, how do you reflect on what we've seen?
ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ กันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้ผมด้วยครับ
I think it's all about setting the right tone at the start of a match, and if you can back that up with an early goal, it just energizes everybody, the whole performance, and I think they were certainly more fluid as a result of the early goal.
ก่อนที่จะจากลากันไปใน วันนี้ครับผมมี สินค้าดีๆมา แนะนำในช่วงท้ายวิดีโอครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันอุดหนุนแล้วก็สนับสนุน ด้วยนะครับผม ใครที่กำลังมองหาจอยเกมคุณภาพดีราคาถูก ผมมีมาแนะนำตัวนี้เลยครับ จอย BSP D8 รองรับทั้งเกม PC เกมมือถือ iOS และ Android รวมถึงเครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation 5 และ Nintendo Switch พิเศษจอยตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถยืดขยายเชื่อมต่อกับ iPad ได้อีกด้วย ความสามารถพิเศษของจอยตัวนี้นะครับมีบลูทูธเวอร์ชัน5.2 มอเตอร์สั่นคู่พร้อมฟังก์ชันไฟ RGB จอยตัวนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ในวิดีโอได้เลยครับ